แค่ขาดความมั่นใจเสี่ยหมูยังเชื่อฮอยลุนเป็นยอดดาวยิงได้เวนรูนี่นะครับอดีตกองหน้าตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับออกมาเชื่อมั่นครับว่าตอนนี้เนี่ยยังไว้ใจลาสมุทฮอยลุนได้นะครับว่าน่าจะเป็นกองหน้าที่ฝากผีฝากไข้ของปีศาจแดงได้ครับโดยฮอยลุนลงเล่นเป็นตัวสำรองเกมล่าสุดที่เสมออาร์เซนอลไปแล้วก็ไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับจับบอลลั่นยิงไม่ได้แล้วก็ฟอร์มตกมาอย่างต่อเนื่องครับจนแฟนๆผีหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าหมดเวลาอดทนกับฮอยลุนแล้วแล้วก็อยากให้ทีมเนี่ยขายไปนะครับแต่ว่ารูนี่ครับออกมาเชื่อมั่นในดาวยิงรุ่นน้องครับโดยรูนี่เนี่ยบอกว่าดูจากวิธีการเล่นเนี่ยฮอยลุนยังมีความมุ่งมั่นอยู่เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องความมั่นใจนักเตะทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งมันจะมีช่วงเวลาแบบนี้กันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฮอยลุนก้าวข้ามความกดดันแล้วก็สถานการณ์ณตอนนี้ได้เนี่ยเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นยอดดาวยิงได้อย่างแน่นอนผมดูวิธีการเล่นของเขาแล้วเขาพยายามพุ่งไปหาบอลพยายามพุ่งเข้าหากรอบเขตโทษแต่บางครั้งมันก็ยังไม่ดีพอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องมั่นใจคุณต้องทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถอยู่ในตำแหน่งที่ยิงประตูได้ซึ่งผมมองเห็นคุณสมบัติเหล่านี้ในตัวฮอยลุนเช่นเดียวกันแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเขาก็ต้องเรียกว่าปลดล็อกด้วยการเอาชนะความมั่นใจของตัวเองก่อนนะครับรูนี่บอกว่าถ้าคุณขาดความมั่นใจเนี่ยคุณทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับแต่ถ้าคุณมั่นใจเนี่ยรับรองว่าทำอะไรมันก็ดีไปหมดและแน่นอนว่าเขาจะช่วยทีมได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนนะฮะนี่คือคำวิจารณ์ของอดีตกองหน้าระดับตำนานของทีมครับแต่ว่าแฟนๆแมนยูก็อาจจะไม่เห็นด้วยเพราะว่าฮอยลุนเนี่ยโอ้โหมันเข็นไม่ขึ้นแล้วครับจังหวะจับบอลจังหวะเลี้ยงจังหวะทำทางหรือจังหวะไปยืนประกบกับกองหลังมันก็ดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักทีนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรกับฮอยลุนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ